แจ่วบองปลากดรมควัน กับข้าวเหนียวร้อนๆจนแสบมือแล้วเนี่ยจนเย็นแล้วลมมันแรง ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว บองปลากดรมควันจ้าปลากดย่างรมควัน ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง กะแซบกะนัว ข้าวเหนียวกับปลากด แจ่วบองปลากด ปลากดรมควันนะคะบองปลากดจ้าบองปลากดย่าง แซ่บแซ่บแซ่บ